จะเรียกหนูแหนอะไร
มาหาป้าเร็ว
แม่ป้าเดี๋ยวถีบให้ด้วยล่ะ กูเลยเกลียดนะ
บี
แม่นี่นี่นี่เตียบอลหัวเราะอย่างดังเลยนั่น
เกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว
บีแม่มึงอะแม่ ปะโท
สนใจเป็นเมียคนที่เก้าของพี่ไหม สนใจไหม
โอ้ยนี่ไง
นี่ยิ้มละห้าร้อย
ฮ่า
นี่กูยิ้มจนฟันเป็นแมงแล้วกูยังไม่ได้ วันนี้ลืมกดตังมาไง
เขาเรียกกดตังมาเอานี่ไงมาเหสีของเขา
เอามาเหสีของเขา
ว่าแล้วกูคุ้นคุ้นหน้าเขากูติดตามเขาอยู่
เหรอ
เออของจริงคนเนี้ย
เอาจริงของจริง
เนี่ย
เออ
แต่สวยๆมัน
นี่คนนี้นักเลงเรียกพี่กะหรี่เรียกป๋า
เฮ้ย กูไม่แชร์นะมุกเมื่อกี้
หยอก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  เดี๋ยวเราคุยกัน ขอร้องเพลงเกี่ยวสักเพลง